เอาละผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนะบอยวินครับในเกม Roblox นะครับใน map King Legacy กันอีกเหมือนเดิมนะครับก็เออห่างหายไปนานครับก็วันนี้ก็มีอัปเดตใหม่นะครับเป็นอ่าอัปเดตห้าแล้วนะครับสำหรับ King Legacy เนาะ ซึ่งมันก็มีระบบใหม่มานะครับเป็นระบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร อ่าเก็บเลเวลฮาคินะครับผมก็ทุกๆหนึ่งเลเวลเนี่ยเราจะได้อ่า buff อ่า damage แล้วก็ defense นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าหกเลเวลเราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออแต่ว่ามันเยอะไหมมันก็มันก็พอได้อยู่มั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างนั้นก็บวกมาเลยถ้าเอาไปรวมกับของเก่าๆที่เรามีมันก็อาจจะเยอะขึ้นนะครับผมก็นะ ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งการเก็บเนี่ยผมว่าถ้าเราใช้วิธีปกติคือมันก็มีวิธีเก็บเนาะก็คือเปิดฮาคินะครับผมแบบนี้นะครับใช้ดาบตีนะครับเออหรือว่าใช้หมัดตีก็ได้นะครับมันก็จะเก็บให้เราเนาะซึ่งกว่าจะครบตันเนี่ยผมมองว่ามันถ้าเราเก็บปกตินะมันจะโคตรนานนะครับเพราะว่าขนาดผมใช้วิธีไอ้ที่ผมทำเนี่ยมันยังนานเลยมันก็ไม่นานหรอกมันก็แบบ คือมันตีเป็นหมื่นเป็นหมื่นฮิตอะ ก็จะเลยว่าเออนะครับก็ซึ่งวิธีเอ่อวันนี้ผมก็จะมาสอนนะวิธีการในการฟาร์มฮาคิเกราะนะครับให้เป็นเวลตันนะครับวิธีที่แบบโคตรง่ายนะครับเออทิ้งไว้เลยสักครึ่งชั่วโมงหรือแบบเกือบชั่วโมงก็อาจจะตันได้เลยนะครับถ้าไม่มีผลกวนนะเออก็อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องมีผลโลเกียก่อนนะครับแล้วก็เวลเยอะๆหน่อยนะครับผมก็อ่าแล้วเราก็มาที่โลกสอนครับตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นอ่ามอนตรงนี้ใช่ไหมเออตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเอาหมัดนะครับเราคือเราต้องไม่อัพ stat หมัดนะอืม อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อหมัดตรงนี้นะครับอ่าเราต้องไม่อัพนะครับไม่อัพเลยนะครับมันจะกลายเป็น damage แค่หนึ่งนะครับแบบนี้นะปึ๊บอ่ะ นะครับแล้วมอนมันจะตีเราไม่โดนด้วยนะครับ นี่นี่ประมาณนี้ แล้วก็ต่อยเลยครับต่อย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  นี่แบบนี้นะครับก็รีบทำแล้วกันนะครับก่อนเขาอาจจะแก้เนาะเพราะว่าผมมองว่ามอนที่มันเดินมาไกลขนาดนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็น bug นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนี่แล้วก็เดินมาอยู่ตรงนี้ครับประมาณตรงแถวๆนี้ครับตรงตรงกลางระหว่างสองจุดฟาร์มนะครับเห็นไหม นี่ปุ๊บปุ๊บมานะครับเปิดฮาคิด้วยนะครับเปิดฮาคิแล้วก็เอาหมัดที่เราไม่ได้อัพเนาะไอ้พวกนี้เลือดมันน่าจะเป็นหมื่นนะครับซึ่งเราหมัดต่อยทีละหนึ่งก็อาจจะต่อยได้เป็นหมื่นหมื่นฮิตเลยนะครับแล้วก็กดตีครับเนี่ยเห็นไหมเราจะได้ทีละสิบหกฮิตเห็นไหมครับมันนับเป็นฮิตนะครับในการที่เราจะเก็บฮาคิฉะนั้นวิธีการแบบนี้มันจะได้แบบฮิตเยอะมากนะครับต่อการทำครั้งหนึ่งนะครับถามว่าจำเป็นต้องทำตรงนี้ไหมก็ไม่นะครับตรงอื่นก็ได้ตรงนู้นก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้ที่มันตีเราไม่เข้านะครับคือทำได้หมดแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะได้แปดตัวนะครับซึ่งมันจะเร็วมากนะครับก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับอาจจะคนบางคนอาจจะนั่งคลิกหรือว่าบางคนใช้ auto click ก็อาจจะ สบายหน่อยนะครับนะผมก็นั่งคลิกไปนะครับเออประมาณนี้นะครับอืม ก็ตีไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันก็ตันเองนะครับผมเออ ผมก็ นั่งทำไม่นานนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับจริงๆอาจจะเสร็จก่อนหน้านั้นด้วย แต่ว่าผม เอ่อไม่ได้ดูนะครับเออ ตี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  ปุ๊บแล้วมันก็จะตันประมาณนี้ครับ damage แล้วก็จะแรงนะฮะ เพิ่มขึ้นนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ วิธีการฟาร์มฮาคิเกราะนะครับ ซึ่งก็รีบทำแล้วกันนะ เพราะมันง่ายมากนะครับ ก็เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ See you again next time goodbye ปุนปุนนะครับ